สวัสดีครับ พบกับช่องสวนบักกุลาสำหรับในคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ การเข้ารับรางวัล ชมเชย รายบุคคลของทีมงานสวนบักกุลาที่เข้ารับรางวัล ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะนำรายละเอียดว่า มีอะไรมั่งนะครับ สำหรับ 7 ชนิดข้าวไทยที่รัฐส่งเสริมแล้วก็จัดประกวดเพื่อพัฒนาคุณภาพข้าวนะครับ ก็จะมี 1 ข้าวหอมมะลิ ไทยนะครับ 2 ข้าวหอมไทย อันนี้เน้นที่ ขายที่ตลาดพรีเมียมนะครับ ส่วน ข้าว ขาวพื้นนุ่ม ข้าวขาวพื้นแข็ง และก็ข้าวนึ่งนะครับ อันนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมเน้นขายตลาดทั่วไปนะครับ ส่วนอีก2ชนิดก็คือข้าวเหนียวและก็ข้าวสีก็เน้นที่ ตลาดเฉพาะ นะครับ ในปี 2565 มีเกษตรกรทั้งรายบุคคลและกลุ่มนะครับ ส่ง ข้าวเข้าประกวด รายบุคคลจำนวน 336 ราย ผ่านเกณฑ์ในระดับจังหวัด 56 ราย และ ผ่านเกณฑ์ในระดับประเทศจำนวน 18 ราย ส่วนที่เป็นกลุ่มเกษตรนะครับ ระดับ จังหวัดทั่วประเทศ 89 รายนะครับ ผ่านเกณฑ์ 38 ราย และ ผ่าน ชนะ ได้รับรางวัล 3 รายนะครับ รวมทั้งหมด 425 ราย ผ่านเกณฑ์ในระดับจังหวัดอยู่ที่ 94 ราย และในระดับประเทศอยู่ที่ 11 รายนะครับ สำหรับประเภทรายบุคคลรางวัลชนะเลิศได้แก่นายสำรวยสร้อยแก้วจากจังหวัดยโสธรนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวกงใจคำมีนามจากจังหวัดสุรินทร์และก็ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางทัศนีอำขำจากจังหวัด พะเยา ส่วนประเภทสถาบันเกษตรหรือกลุ่มเกษตรนะครับ รางวัลชนะเลิศ เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลไผ่ใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ตำบลเกาะแก้ว จังหวัดสุรินทร์และ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวตำบลคำเตย จังหวัดยโสธร นะครับ จากรางวัลทั้งประเภทกลุ่มและรายบุคคลจะเห็นว่าข้าวหอมมะลิส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รางวัลก็จะเป็นเกษตรกรทางภาคอีสานนะครับ ซึ่งสอบถามทาง เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ทราบว่า ภาคอีสานทั้งหมดปลูกข้าวหอมมะลิได้คุณภาพ ดีนะครับ ภาคเหนือ ตั้งแต่จังหวัดพะเยาขึ้นไปนะครับ ต่ำลงมานั้นจะปลูกหอมมะลิรวมทั้งภาคกลางและภาคใต้จะไม่ได้ เกณฑ์มาตรฐาน ที่ กำหนด เท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้นะครับเรามาดูในรายละเอียดว่า ข้าวที่ ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งประเภท กลุ่ม และรายบุคคล ประเภทต่างๆนะครับ กระทรวงพาณิชย์ ได้มีการประกาศ กระทรวงพาณิชย์ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2559 นะครับ โดย ตรวจสอบคุณภาพทางวิชาการของข้าวที่จะได้ชนะเลิศรางวัลชนะเลิศนะครับ เห็นไหมฮะ คนที่ได้ชนะเลิศเนี่ยเมล็ดข้าวเขาจะสวยไม่มีสิ่งเจือปนนะครับ อันดับ 2 อันดับ 3 แล้วก็ชมเชยก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ โดย เกณฑ์มาตรฐานนั้นก็คือว่าข้าวจะต้องไม่มีสารเคมี ไม่มีอะมิโลส หรือมีน้อยนะครับอะมิโลสก็คือน้ำตาล ในส่วนผสมของ องค์ประกอบของเมล็ดข้าวจะต้อง เม็ดเต็มสวย ยอดปลายหรือ ข้าวหักจะน้อยนะครับ แล้วก็สิ่งเจือปนอื่นๆ เวลา สีออกมาแล้วมีหรือไม่นะครับสำหรับข้าว ที่ ท่านเกษตรกรที่ต้องการอยากจะ ส่งเข้าประกวดนะครับ ก็ติดตามหรือขอรายละเอียดจาก เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ประจำจังหวัดได้นะครับ แต่ว่าในปี 2566 ในระดับจังหวัดก็ได้มีการประกวดไปแล้วนะครับเนี่ยครับรางวัลที่ 1 หอมมะลิเม็ดสวยมาก นะครับ ข้าวเต็มเม็ดเวลาหุงออกมาแล้วกลิ่นหอมฟุ้ง เลยนะครับ พี่น้องเกษตรกร ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่มนะครับ สามารถที่จะส่งเข้าประกวดได้ รายละเอียดก็อย่างที่ผมบอกครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ กระทรวงพาณิชย์ประจำจังหวัดว่าเขามีให้ส่งตั้งแต่เดือนไหนเมื่อไหร่ นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ รางวัล แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับ เกณฑ์มาตรฐานในการตรวจผมก็ได้บรรยายแล้วก็ ถ่ายในคลิปลงรายละเอียดให้ท่านได้ดูแล้วนะครับ ท่านจะได้เอาไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่าน สุดท้ายก็ฝากช่องสวนบักกุลานะครับ สวัสดีครับ